ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับและจะมาแสดงความคิดเห็นนะครับ กับการวิธีการ ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุน ไม่ว่าจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับคือการเราใช้ต้นทุนนะครับ แต่ในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงการลดต้นทุนนะครับการลดต้นทุน แต่ผมไม่ฟันธงว่า จำกัดให้ลงเป๊ะๆเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ผมจะพูดจาสบายๆสไตล์ เกษตรตามใจนะครับ หรือช่องเกษตรตามใจนะครับ หรือสไตล์ผมนะครับ ครับผมอยากจะพูดหรือมาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม แม้เราจะทำการอะไรก็ซึ่งทั้งสิ้นนะครับในปัจจุบันเนี้ยนะครับ ซึ่งมันเป็นการใช้ต้นทุนทั้งหมดนะครับ แต่ทีนี้ มันปัญหาคือว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ให้เราลดต้นทุนแล้วให้เราใช้ต้นทุนน้อยที่สุดนะครับในเมื่อเราใช้ต้นทุนน้อยที่สุด มันคือกำไรของเรานะครับแม้แต่ผลผลิตไม่ได้หรือ อะไรไม่ได้เท่าเดิมเนี่ยนะครับในเมื่อเราใช้ต้นทุนน้อยกว่าเก่าเนี่ยนั่นก็คือกำไรของเรานะครับ ครับทีนี้ผมก็อยากจะขออนุญาตกับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องแล้วจะไปให้เข้ารายละเอียดกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชม คือผม ได้ทำคลิปทำวิดีโอหรือ อะไรต่างๆทุกวันเนี้ยนะครับที่ผมได้ทำคลิปทำวิดีโอได้ออกมาพูดได้ออกมาแนะนำหรือมาแสดงความคิดเห็นของผมทุกวันเนี้ยนะครับ แล้วจนถึงมาผมมาทำช่องของผมเองเนี้ยนะครับนี่ผมต้องมาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมก่อน เพื่อจะได้ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจ กับที่ผมพูดกับที่ผมแนะนำไป มากยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชม คือที่มาที่ไปของผมเนี่ยนะครับ ผมก็ทำช่องมาเนี่ยนะครับก็ถ้าว่านานก็ว่านานถ้าว่าไม่นานก็ไม่นานนะครับก็ผมทำช่องมานี่ก็ เกือบปีละนะครับก็เกือบปี ก็ รู้สึกว่าจะเป็น ช่วงปลายเดือนกันยาหรือตุลานี่แหละนะครับที่ผมเริ่มทำช่องออกมานะครับ ก็ เนื่องจากผมเองนะครับก็ด้วยความชอบนะครับก็ด้วยความชอบ ที่อยากจะมาพูดคุยหรืออยากจะมาเสนอแนะนะครับกับประสบการณ์ที่ ผมได้ทำมานะครับที่ผมได้ทำมา และปฏิบัติมากับมือนะซึ่งมันก็น่าจะเป็นการพอจะแบ่งปันหรือ กับบางท่านบางคนนะครับที่มีอุดมการณ์หรือ ที่อยากจะลดต้นทุน นะครับ ที่มีอุดมการณ์กับผมเนี้ยนะครับ ซึ่งมันก็ซึ่ง มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วที่ผมมาทำช่องเองนะครับ ผมไม่ต้องการนะครับ ไม่ใช่ว่า จุดประสงค์หลัก นะครับ จุดประสงค์หลัก ผมไม่ใช่ว่าผมต้องการมาหารายได้นะครับ แล้วผมไม่ใช่ต้องการว่า มาทำ เป็นอาชีพนะครับ มาเป็นอาชีพ ไม่ใช่นะครับ ผมบอกว่าไม่ใช่ผมต้องย้ำนะครับ บางคนบางท่านอาจจะยังไม่ได้ยินชัดเจนไม่ใช่ ผมอยากจะมาทำเป็นอาชีพนะครับ ถ้ามันได้ก็คือดีนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าที่ผมมาทำก็ด้วยใจรัก ก็เหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ แล้วผมเองก็ไม่ได้ทำเองนะครับทำเอง ซึ่งไปลงใน YouTube เนี่ยผมไม่ได้ลงทำกับมือเองนะครับ ผมเอาไปให้ลูกทำให้ให้เด็กทำให้นะครับ ในเมื่อเด็กไม่ทำให้ผม ผมก็ต้องจบไปลงไปด้วยปริยายนะครับ อันเนี้ยนะครับ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง อันเนี้ย100%นะครับ ผมจบลงแน่นอนนะครับ เพราะผมทำไม่เป็นผม อัปโหลดผมไปลงใน YouTube ไม่เป็นนะครับ อันเนี้ย ซึ่งที่ผมได้พูด มาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชม ในณวันนี้นะครับ ก็คือผม ไม่ได้ หวัง ที่จะต้องทำ ช่องให้ใหญ่ให้โตหวังจะมีรายได้ นะครับ หวังจะมีรายได้ แต่ถ้ามันได้ก็ดีนะครับ อันนั้นก็คือ เป็นอีกส่วนหนึ่งถ้ามันได้ก็ดีนะครับ อย่างคนเราทำก็ทำอะไรแล้ว ถ้ามันเป็นรายได้เข้ามามันก็เป็นการดีนะครับ แต่ผมก็อายุก็ป่านนี้แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็เด็กก็ไม่ทำให้ผม ผมต้องจบลงอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ที่ผมมาทำก็เหมือนที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ แต่ผมต้องมาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมนะครับ ก็ด้วยใจรักนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปแล้ว แล้วบางครั้งบางทีเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ที่เราได้ไปข้อมูลออกมาเนี่ยนะครับ ผมก็อีกคนนึงนะครับ ไม่ต่างกันกับท่านผู้ชมนะครับ ที่เราต้องเรียนรู้ และหาประสบการณ์หาความรู้นะครับ ที่ เราต้องเรียนรู้ไปด้วย แล้วนำมาสู่การปฏิบัติของเราการมา ทำของเราลงมือทำของเรานะครับ แต่ทีนี้นะครับ ผมก็ศึกษาไปผมก็ดูนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ หลายคนหลายคิดหลายมุมมอง หลายคนหลายทำนะครับ แต่ ในมุมมองของผมผมคิด และผมทำ มันไม่ตรงกันกับที่บางท่านหลายหลายท่านหลายคน ที่ ได้รับข้อมูลมานะครับ อันนี้ผมก็จะขอเริ่มเลยนะครับท่านผู้ชม บางท่านบางคนนะครับท่านผู้ชมได้รับข้อมูลมาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้า จะให้ผมพูดนะครับ มีบางท่านบางคนผมเชื่อเลยนะครับเชื่อเลยได้รับข้อมูลมานะครับ ว่า แม้แต่การใช้เมล็ดพันธุ์หว่านลงในนาข้าวอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม ยังแนะนำให้ใช้ถึง35กิโลกรัมเลยนะครับ ถึง35กิโลกรัมเลย แล้ว35กิโลกรัมเนี่ย อันนี้ถ้าความคิดเห็นของผมนะครับ มันมากกว่าไปหว่านกล้าอีกนะครับหว่านกล้าดำในนาอีกนะครับต่อหนึ่งไร่เนี่ยนะครับ มันมากกว่าหนึ่งกล้าอีกหว่านกล้าไปดำลงในนาอีกนะครับ แสดงว่าเม็ดเกยกันเลยนะครับ เมื่อก่อนผมก็เคยใช้อยู่นะครับผมก็เคยใช้อยู่ก็น่าจะประมาณ30กิโลนะครับ อันนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยมาผมก็ทดลองมานะครับจนถึงที่ผมมาแนะนำอยู่ มาถึง17กิโลถึง20กิโลต่อไร่นะครับ อันนี้ผมถือว่าในมาตรฐานละนะครับในมาตรฐานละ ในมาตรฐาน ข้าวฮุกสายพันธุ์นะครับผมบอกเลยว่าสามารถทำได้ข้าวฮุกสายพันธุ์นะครับ แล้วฮุกฤดูกาลนะครับฮุกฤดูกาล แม้แต่ปีปังหรือทำนา3รอบ4รอบสามารถทำได้ประมาณนี้นะครับ ทำไมผมแนะนำขนาดนี้ผมเคย ท่านผู้ชมถ้าติดตามผมเคยได้พูดได้บอกไปหลายหนและเหตุผลนะครับ แล้วในเมื่อท่านผู้ชมไปใช้เมล็ดพันธุ์อย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องเอาถึง35กิโลนะครับ ผมให้แค่30กิโลนะครับ30กิโลเนี่ย กับที่ผมแนะนำเนี่ยทีนี้ผมให้มาเอาแค่20กิโล มันห่างกัน10กิโลเนี่ย แล้วสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับทำนา30ไร่50ไร่ ท่านลดมาไร่ละ10กิโลเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ เป็นเงินเท่าไหร่ แล้วปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วส่วนมากแล้วที่ผมเห็นนะครับ ไม่ค่อยเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เองไปซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ เพราะไปเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เองเนี่ยเป็นการยุ่งยาก นะครับหลายคนคิดอย่างนั้นนะครับหลายคนคิดอย่างนั้นเป็นการยุ่งยากเป็นการลำบากซื้อเอาง่ายกว่านะครับ อันนี้จริงหรือไม่ใช่หรือมั่ว ให้ท่านผู้ชมคิดเอง นะครับ ผมไม่บอกว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ ถ้าผมบอกว่าจริงก็อาจจะเป็นการโกหกนะครับอันนี้มันจริงหรือไม่จริงมันอยู่กับ ท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินนะครับ แล้วทีนี้ในเมื่อท่านผู้ชมใส่ หว่านข้าวไปแล้วนะครับผมเอาให้แค่30กิโลไปเนี่ย แล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรนะครับ สิ่งที่ตามมาหนึ่ง เราเสียค่าเมล็ดพันธุ์ไปแล้วนะครับ สิ่งที่ตามมาหนึ่ง คือเมล็ดพันธุ์เราเสียไปแล้ว สอง เกิดโรคเกิดแมลงเกิดเชื้อรานะครับต่างๆตามมานะครับแล้วเกิดมาแล้วไปไหน สู่การซื้อสารเคมีมาฉีด นะครับ เพราะ มันต้นข้าวแออัดระบายอากาศไม่ดี นะครับ ยิ่งที่เมล็ดถี่เท่าไหร่เราหว่านต้นข้าวถี่เท่าไหร่ ยิ่งความอับชื้นยิ่งโรคยิ่งแมลงยิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชม จริงหรือไม่ท่านผู้ชมก็คงผ่านมาละนะครับไม่จำเป็นต้องให้ผมตัดสินนะครับ อันนี้ผมจะพูดผมไม่บอกว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ท่านผู้ชมเท่านั้นรู้ดีและเป็นคนตัดสินนะครับว่าที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นจริงไหมนะครับ แล้วเห็นเนี้ย ถ้าท่านผู้ชมมา ใช้สารเคมีไปเนี้ย ใช้ไปไม่รู้ว่ากี่ครั้งนะครับ กว่าเราจะได้เก็บเกี่ยวนะครับท่านผู้ชม แล้วบางทีบางท่านผู้ชมเนี่ยนะครับไปรับข้อมูลมา ให้ใช้ยาตัวนึงเป็น5อย่าง6อย่างนะครับไปรับข้อมูลมา5อย่าง6อย่าง มาผสมกันเลยนะครับ แล้วทีนี้5อย่าง6อย่าง แล้วตัวยาแต่ละอย่างมันกี่บาทนะครับ แล้วเราซื้อไหมนะครับ แล้วสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ทำเองนะครับกรณีคนแก่ก็ดี หรือข้าราชการประจำหรือคนงานหรือที่ทำงานประจำออกมาก็ดีหรือเกษียณออกมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ในเมื่อมีนาตัวเองก็อยากจะทำแก้เหงาอย่างเงี้ยนะครับแล้วไปจ้างคนอื่นทำเนี่ยนะครับเนี่ยก็ยิ่งบอกต้นทุนไปอีกเท่าไหร่นะครับในเมื่อเราไม่ได้ทำเองนะครับ เราสมมติว่าฉีดยาเนี่ยนะครับไร่ละ100 10 ไร่1,000นะครับ แล้วค่าสารเคมีอีกเท่าไหร่นะครับแต่ละครั้ง สมมติว่ายาห้าตัวเนี่ย ค่าสารเคมีไปก็เป็นพันละเอาตีง่ายๆเลยเอา ครับแต่มันอาจจะ ไปใช้ได้ถึง2 ครั้งถึง20 ไร่ก็มีอันนี้นะครับเอา เนี่ยผมบอกเลยแล้วมันคือต้นทุนไหมครับ แล้วบางท่านบางคนเนี่ยนะครับไปรับข้อมูลมา ว่า ไป15 วันฉีด12 วันฉีดต้องเอายาตัวนี้มาฉีดเอายาตัวนั้นมาฉีดฉีดไป5 อย่าง 6 อย่างนะครับไปรวมกันนะครับ5 อย่าง 6 อย่าง แล้วบางครั้งเนี่ยบางกรณีเนี่ยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมหว่านห่างเหมือนผมเนี่ยเหมือนที่ผมแนะนำมาเนี่ยนะครับ บางครั้งบางทีเนี่ยข้าวยังไม่เกิดโรคเกิดแมลงเลยนะครับ แล้วไปฉีดนะครับ อันเนี้ยไปฉีด แล้วมันเป็นต้นทุนไหมครับ ผมถามท่านผู้ชมแค่นี้แหละนะครับ แต่ผมไม่บอกผมบอกแล้วว่าผมไม่บอกว่า มันคือหรือไม่คือ ถ้าผมบอกว่ามันใช่ท่านผู้ชมก็บอกว่าไม่ใช่ ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ความจริงก็ต้องคือความจริงนะครับ เราต้องรับความจริงทุกวันนะอยู่กับ บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ อันเนี้ยผมอยากจะมาแนะนำ และอยากจะมาพูดคุยกับผมอยากจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับ ผมอยากจะบอกให้ท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนผมได้เกริ่นมาข้างต้นแล้วนะครับผมได้พูดมาข้างต้นแล้ว สิ่งไหนควรลดให้ลด นะครับ สิ่งไหนไม่จำเป็นเราก็อย่า ไปใช้นะครับไปใช้ตอนที่มันจำเป็นนะครับตอนที่มันเกิดสถานการณ์อย่างนั้นนะครับ มันก็จะเป็นการช่วยเซฟของต้นทุนของเรานะครับ แล้วทีนี้ผมย้อนไปอีกนิดนึง ในเมื่อใช้สารเคมีไปแล้ว นะครับ ในเมื่อท่านผู้ชมใช้เมล็ดพันธุ์ไป20 กิโลถึง30 กิโลเนี่ยนะครับ ยังไงไม่พ้นแน่นอนไม่พ้นนะครับ เรื่องสารเคมีเรื่องโรคเรื่องแมลงเรื่องพวกเชื้อราพวกแมลงเนี่ย ยังไงไม่พ้นแน่นอนนะครับ แล้วอันดับต่อมา ท่านผู้ชมก็ต้องใส่ปุ๋ยเยอะขึ้นนะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยไม่ถึง ข้าวเขาก็ไม่โตนะครับเนื่องจากต้นข้าว เขาเยอะเกินแออัดเกินนะครับ แล้วในเมื่อใส่ปุ๋ยเยอะเกินมันก็ต้องเป็นต้นข้าวที่อ่อนแอนำสู่การเกิดโรคเกิดแมลงมาสู่เรา นะครับเนี่ยมันหนีไม่พ้นนะครับ แล้วปุ๋ยก็ต้องจำเป็นต้องใช้มากนะครับมันก็ต้องใช้นะครับถ้ามันใช้น้อยข้าวก็ไม่โตนะครับ แล้วผมจะพูดให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดนะครับ สมัยผมหรือ รุ่น ใหญ่กว่าผมเนี่ยนะครับเคยทำนาดำมาเนี่ย หรือ ถ้าไม่ทำนาดำมาเนี่ยก็เคยหว่านกล้าเข้าไว้นะครับเคยหว่านกล้าเข้าไว้แล้วที่ถอนไปดำไปซ่อมที่ตกโม่งตก เป็นปักลงกลางนานะครับ พอเราใส่ปุ๋ยไปปั๊บเผลอๆข้าวเน่าเลยนะครับคือความมันถี่นะครับคือความถี่เกิน ข้าวเน่าเลยนะครับ แล้วผลผลิตก็ไม่ได้นะครับเพราะรวงเขาเล็กนะครับเพราะรวงเขาเล็ก ต้นมันเล็กรวงเขาก็ต้องเล็กมันจะเป็นรวงโตมันเป็นไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ก็เหมือนที่ผมได้พูดไปข้างต้นนะผมจะมาย้ำคำ อีกครั้งหนึ่ง การที่ผมบอกนะคือการมาตรฐานนะครับคือการมาตรฐานให้หวานนะครับ17กิโลถึง20กิโลนะครับ ข้าวฮุกสายพันธุ์ แล้วทำได้ฮุกฤดูกาลนะครับ แล้วทำได้ทั่วประเทศ นะครับสามารถทำได้ ทั่วประเทศนะครับ ผมไม่ใช่ว่ามองเอาแต่เฉพาะที่ผมทำแต่พื้นที่นาแปลงนี้ตรงนี้นะครับ ผมมองภาพรวมทั้งหมดนะครับผมมองภาพรวมทั้งหมดนะครับ เพราะการทำคลิปวิดีโอเนี่ยมันเผยแพร่ไปทั้งหมดเลยทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าแต่ประเทศไทยนะครับไปถึงประเทศข้างเคียงเราด้วยนะครับ แม้แต่พี่น้องสปป.ลาว ก็มีคอมเมนต์มาบอกผมนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นจริงหรือไม่มันอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับผมพูดได้แค่นี้นะครับผมพูดได้แค่นี้ คือท่านผู้ชมแค่นั้นคือเป็นคนตัดสินนะครับ ในเมื่อท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ คิดเดิมๆอยู่ นะครับคิดเดิมๆอยู่ ก็ใช้วิธีเดิมๆอยู่นะครับ ถ้าท่านไม่เปลี่ยนความคิด ถ้าท่านไม่เปลี่ยน การกระทำ มันก็อยู่เดิมๆนะครับผมบอกได้เลยว่ามันไม่ดีขึ้นนะครับ กว่าจนผมจะมาพูดคุยหรือออกจะมาแนะนำกับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็ลองผิดลองถูกมาจนไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอามา ปึ๊บปั๊บเป็นได้เลยนะครับแล้วยิ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ยิ่ง 30-40 ปีก่อนไปเนี่ยนะครับยิ่งข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับ จะมาหาดูหาตามอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะครับไม่มีเลย ส่วนใหญ่แล้วต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ บางทีคนที่เขาเก่งมาก่อนเนี่ยไปถามเขาเขาไม่บอกเลยนะครับเขาห่วงเวลาเขาห่วงวิชาเขานะครับ กว่าเราจะได้ดีเท่าเขานะครับ อันนี้ประสบการณ์ที่ผมผ่านมานะครับอันนี้ผมอยากจะมาบอกเล่ากับท่านผู้ชม ในเมื่อท่านมีโอกาสแล้วนะครับ สิ่งไหนที่แนะนำที่ดีที่คิดว่าเป็นประโยชน์ ก็ควรจะปรับปรุงแก้ไขนะครับ ควรจะปรับปรุงแก้ไข แล้วนำมาสู่ความสำเร็จ กับตัวของท่านผู้ชมเองนะครับ อันนี้ผมอยากจะมาพูดคุยและมาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมนะครับ การลดต้นทุน ผมไม่ได้บอกว่าต้องลดเท่านั้นเป๊ะนะ อย่างนี้เป๊ะนะครับ ผมไม่บอกนะครับ ผมบอกไปก็แค่นั้นนะครับ แต่ให้ทางที่ดีที่สุดก็คือตัวท่านผู้ชมเอง ถ้าคิดว่าดี ถ้าคิดว่าถูก ถ้าคิดว่าใช่ ก็นำไปใช้นำไปปรับปรุงใช้ แค่นั้นเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ จะให้ผมบอกว่าใช่นะ ถูกนะ ถ้าพี่น้องบอกว่าไม่ถูกมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ จริงไหมครับ ที่ผมพูดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ดูคลิปดูวิดีโอผมพูดคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่คิดตามผม แล้วก็ไม่คิดลึกๆ เอาคิดลวกๆเนี่ย ว่าผมเนี่ยไม่มีสาระนะครับ ช่องของผมเนี่ยคลิปวิดีโอผมเนี่ยไม่มีสาระนะครับ ถ้าปราบใดท่านคิดไปท่านคิดลึกๆ แล้วท่านจะเจอว่าเป็นจริงเหมือนที่ผมพูดหรือไม่นะครับ อันนี้ผมต้องย้ำว่าตอนผมมีโอกาส ผมก็อยากจะมาแบ่งปันอยากจะมาเสนอแนะ ประสบการณ์ที่ผมได้ทำมา สักวันหนึ่ง ผมก็อาจจะหยุดลงด้วย โดยไปปริยายนะครับ อย่าเอาคำว่า ถูก มาคู่กับคำว่าใช่ สวัสดีครับ